โซเชียลแตกแห่เปิดวาร์ปหนุ่มข้างกาย ต่าย ชุติมา ฮือฮากันกลางดึก หลังม่ายสาวทรงเสน่ห์อย่างต่าย ชุติมาได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรม แต่กลับมีหนุ่มปริศนาที่สาวต่ายนั่งพิงหลังติดมาด้วย จนหลายคนต่างพากันเข้าไปสอบถามว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร ก่อนที่ต่อมาชาวเน็ตแห่กันไปเปิดวาร์ปว่าหนุ่มในรูปนั้น ว่าน่าจะเป็นเบนซ์ อัฐนิน หรือเบนซ์ อเลิร์ต ชื่อเดิมเบนซ์ ณัฐพงษ์ นักแสดงหนุ่มหล่อจากซีรีส์ทฤษฎีจีบเธอ เพราะลงรูปสถานที่คล้ายคลึงกัน และยังลงรูปที่มีฟิลเตอร์คล้ายกัน แถมสาวต่ายยังไปกดไลค์รูปของอีกฝ่ายด้วย งานนี้ทำให้โยงไปถึงข่าวที่สาวต่ายเคยออกมาบอกว่ามีคนคุยแล้วเป็นหนุ่มรุ่นน้อง แถมมดดำคชาภาที่เคยเห็นรูปแล้วก็การันตีว่างานดีเวอร์ เล่นเอาชาวเน็ตและแฟนๆต่างพากันบอกว่าถ้าเป็นคนนี้หล่อจริง ในขณะเดียวกันชาวเน็ตอีกด้านก็เข้ามาโต้ว่าจริงๆหากเลื่อนไปอีกภาพก็จะเจอเฉลยว่าหนุ่มที่นั่งข้างๆกับสาวต่ายชุติมาน่าจะเป็นเพื่อนของเจ้าตัวมากกว่า แถมน่าจะเป็นเพื่อนสาว บางรายก็ว่าน่าจะเป็นสาวหล่อ ไม่น่าใช่คนที่ชาวเน็ตเปิดวาร์ปกันแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามเอาเป็นว่างานนี้ต้องรอฟังจากปากสาวต่ายดีกว่า ว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มรุ่นน้องสุดหล่อ เบนซ์ อเลิร์ต จะใช่อย่างที่หลายคนเดากันหรือเปล่า แต่ให้เล่นเกมจับผิดภาพ ก็ดูคล้ายๆว่าจะเป็นสถานที่เดียวกัน